สวัสดีค่ะป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้องเหรียญปีสุดท้ายของนายหลวงรัชกาลที่9เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2560 ปีนี้สิ้นสุดการผลิตแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพ.ศ. 2560ของป้าเดือนก็เก็บไว้หลายเหรียญแล้วล่ะ เก็บไว้ต่อไปก็สิบ่มีบ่เห็นแล้วเด้อพี่น้องนี่พระเศียรใหญ่ปีพระเศียรใหญ่ปีพ.ศ. 2560นี่สิพระเศียรใหญ่เด้อพี่น้อง อีกต่อไปบ่มีแล้ว เพราะว่าเพิ่นเก็บเข้าคลังเบิดเฮาสิบ่ได้เห็นต่อไปข้างหน้าป้าเดือนก็เก็บได้เหรียญ50ตังค์แต่มื้อนี้เอามารีวิวเหรียญอันนี้ให้เบิ่งเหรียญ50ตังค์ป้าเดือนก็เก็บไว้แล้วอันเหรียญ10 บาทเหรียญ5บาทเหรียญบาทก็มีเนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้ครบแล้วพี่น้องแต่หั้งบ่ได้หลายดอกก็ได้เติบหนึ่งอยู่พี่น้องเพราะว่าเก็บไว้เขาเซาผลิตนี่ละอันรุ่นสุดท้ายพ.ศ. 2560นี่ละรุ่นสุดท้ายของนายหลวงเพราะว่าเพิ่นเลิกผลิตแล้วเนาะเพิ่นก็ผลิตอันพ.ศ. อื่นแทนบัดนี้รัชกาลที่9รุ่นสุดท้ายเด้อพี่น้องผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อต่อไปข้างหน้าก็สิแพงกว่าราคาเหรียญนี้อีกผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้องเอาไว้เป็นที่ระลึกทางด้านจิตใจไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งไปทางหน้าว่านี่ล่ะรัชกาลที่9สิ้นนั่นอันเฮ็ดเหรียญแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดต่อไปอีกแล้วเนาะค่ะเนาะเหรียญสุดท้ายของรัชกาลที่9สิ้นสุดเท่านี้ล่ะพ.ศ. 2560สิได้เก็บไว้เอาเป็นนั่นที่ระลึกให้ลูกหลานเฮาเบิ่งไปข้างหน้าเอาไว้ถ้าเล่าให้ฟังเอาเหรียญให้เบิ่งนำก็สิได้รู้ว่าผลิตนี่ล่ะพ.ศ. สุดท้ายของรัชกาลที่9เนาะพี่น้องเนาะป้าเดือนก็เลยเอามารีวิวแต่ก็ยังสิเก็บต่อไปอีกอยู่ดอกพี่น้องป้าเดือนก็ได้มาจากอันเงินทอนแหน่กับป้าเดือนไปแลกนำอันร้านค้ามาแหน่เนาะเพราะว่าเพิ่นให้เพิ่นมาเอิ้นป้าเดือนไปเวลาเพิ่นเปิดตู้ซักผ้าป้าเดือนก็ไปขอแลกเพิ่นมาเอาตั้งแต่รัชกาลที่9เอาไว้ซุมเจ้าของอยากได้ล่ะคันอันอื่นก็บ่เอาเอาเท่าเจ้าของอยากได้เนาะพี่น้องเนาะก็ไปหาเลือกเอา ลางเทื่อเพิ่นเลือกได้เพิ่นก็เอามาเอิ้นเพิ่นก็มาแลก ป้าเดือนก็เอาเงินให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่อยากได้เหรียญเพิ่นก็อยากได้แบงก์ เฮาก็ไปแลกเอาเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากเก็บไว้ก็เก็บเด้อพี่น้องเอาไว้เป็นที่ระลึกไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกป้าเดือนก็มารีวิวเหรียญ60พ.ศ. 60เนาะค่ะเนาะเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2560ประเทศไทยให้พี่น้องเฮาเบิ่งอันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องอันใดเว้าจาบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องสุผู้สุคนเด้อฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้เบิ่งขอให้มีแต่ความสุขความเจริญย่อๆยิ่งๆขึ้นไปข้างหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอสิจบไปส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ Thank you so much my friend for watching. Thank you, thank you.